ฮะ อุ้ยล่วง ตาบวมตาบวม สวัสดีตอนดึกตาจะบวมนิดนึงนะคะ เนาะ มันก็ผ่านช่วงตั้งสติไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จริงๆวันนี้จะไลฟ์ตั้งแต่ตอนสักประมาณ4 โมง ประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มนั่นแหละแต่พอดีว่าได้รับข่าวสารจากทางบ้านมาก็คือตอนนี้ก็คุณยายป่วยนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะอยู่ที่ชัยภูมินะคะคุณยาย คนแก่เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนคุณยายเป็นคนเขาท่านแก่แล้วแหละตอนนี้ก็ตอนเย็นเข้า ICU น้ำหนึ่งก็ด้วยความสติกระเจิดกระเจิงหมดเลยนะพอรู้ว่าเข้า ICU ก็ร้องไห้ร้องไห้แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเราเป็นคนที่ชอบ ทำสมาธิหรือนั่งสมาธิสติเราก็ไม่กระเจิงเยอะเราก็ดึงตัวเองมาทันนะคะก็แล้วก็พอตอนที่เรารู้ว่ายายไม่สบายใช่ไหมเราก็แบบร้องไห้ร้องไห้เสร็จปั๊บไม่ได้ เราจะอยู่ในคลื่นความถี่นั้นไม่ได้นะคะก็นึกถึงเปลี่ยนวิธีคิดค่ะเปลี่ยนว่า นึกถึงเรื่องดีๆที่ยายทำนึกถึงเรื่องความน่ารักของคุณยายนึกแล้วก็ส่งพลังใจให้กับคุณยายว่าฉัน คิดว่าคุณยายของฉันจะต้องอยู่แล้วก็ ตื่นขึ้นมารับรู้ได้ว่าฉันน่ะรักและคิดถึงอะไรเงี้ยปรากฏว่าข่าวดีค่ะตอน4 ทุ่มนะข่าวดีน้องโทรมานะคะบอกว่าคุณยาย ออกจากห้อง ICU เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ออกจากห้อง ICU เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลัง หมอกำลังดูแลให้อยู่แล้วก็มีสติก็คือการคืนกลับมามันปาฏิหาริย์มากอะจากอยู่ในห้อง ICU ตอนประมาณสัก4 โมง 5 โมงค่ะคุณยายอยู่ห้อง ICU ตอนนี้ออกจากห้อง ICU แล้วแล้วก็รับรู้ได้ปกติละดังนั้นอยากจะบอกทุกคนนะคะเรียนรู้คือสิ่งนี้มันทำให้น้ำหนึ่งเรียนรู้ มีอย่างหนึ่งที่น้ำหนึ่งจะบอกตัวเองเสมอนะคะว่าความทุกข์มันผ่านมาครั้งหนึ่ง มันก็ไม่ได้ว่าไม่มีประโยชน์นะ ความทุกข์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ปรินพันธ์นะคะสวัสดีพี่หน่อยนะคะ เขาบอกว่าความทุกข์เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง มันก็ไม่ได้ไร้ค่าเสมอไป ความทุกข์เกิดขึ้นครั้งหนึ่งก็สอนให้เราฉลาดขึ้นในการใช้ชีวิตขึ้นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครั้งนี้ค่ะน้ำหนึ่งทำงานตัวเป็นเกลียว หวังว่าจะเก็บเงินเยอะๆแล้วไปหายายไปเที่ยวหายายวันปีใหม่เกือบจะไม่ทันเห็นไหม เกือบจะไม่ทันเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากทำอะไรให้สำเร็จรีบทำให้สำเร็จค่ะเพราะวันนี้เวลาของเราเรารู้แต่เวลาของคนที่เรารักอะค่ะเขานับถอยหลังลงทุกวันทุกวัน เขาจะอยู่กับเราได้ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้ด้วยซ้ำถูกต้องไหม เวลาของเราเดินไปข้างหน้าแต่เวลาของคนที่เรารักเขาถอยลงไปทุกวันทุกวัน นะเวลาของพ่อแม่เวลาของปู่ย่าตายายเวลาของผู้หลักผู้ใหญ่เขาถอยลงไปทุกวันทุกวันดังนั้นวันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่เราจะมาแบบใช้ชีวิตยังไงก็ได้มันทำให้น้ำหนึ่งคิดได้เมื่อกี้ว่างั้น เวลามันเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้ทำมันให้เต็มที่วันนี้แล้วเราจะไม่เสียใจก็รีบโทรไปเลย <laughs> นะคะวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันนะคะมาแบ่งปันเขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อคิดดีๆหรือว่าเขาเรียกว่า ข้อคิดจากชีวิตในแต่ละวันเนาะแล้วก็วันนี้เมื่อกี้เป็ดน้อยนี่ <laughs> ก็ นี่นะคะไม่ได้มีอะไรมาแล้วก็วันนี้มาเข้าเรื่องหนังสือกับเรื่องความสุขในชีวิตเพราะว่าถ้าเรามีความสุขเล็กๆในชีวิตแล้วมันสำคัญมากนะมันจะเหมือนกับเป็นริงโทนอะเป็นนาฬิกาปลุกเล็กๆทำให้เราไม่หลุดนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่ก็คือว่าการทำสมาธิวันนี้ตอนแรกว่าจะคุยเรื่องหนังสือคุยเรื่องการทำสมาธินิดนึงนะคะน้ำหนึ่งเองเป็นคนที่ไม่ได้มานั่งสมาธิจ๋าแต่ว่าน้ำหนึ่งจะให้วิธีการเขาเรียกว่า488การทำสมาธิแบบ488ก็คือเป็นการทำสมาธิที่ทันสมัยมากแล้วมันได้ผลมากเราสามารถนั่งอยู่ไหนก็ตามเราสามารถทำสมาธิแบบ488ได้สัก 1-2 นาทีมันจะทำให้เราเขาเรียกว่า boosting จิตใจขึ้นได้เลยนะคะ488นี่ทำยังไงให้หายให้นั่งนิ่งๆสบายๆแล้วหายใจค่ะหายใจเข้า นับ1 2 3 4ช้าๆนะคะนับ1 2 3 4ช้าๆหลับตา แล้วก็ค้างไว้8วิคือ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วผ่อนลมหายใจเนี่ยออกจากปากนะคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็เอาใหม่ ถ้าทำแบบนี้นะคะสวัสดีพี่หน่อยนะคะสวัสดีค่ะมาเจอกันดึกๆเนาะถ้าทำแบบนี้นะคะการทำสมาธิแบบ488สัก ถ้าคุณหายใจแบบนี้สักประมาณ 1-2 นาทีคือหายใจน้ำหนึ่งบอกได้เลยนะว่ามันช่วยทำให้ร่างกายเราได้รับออกซิเจนเยอะมากและทำให้เราอะค่ะ ดึงสติกลับมาอยู่กับตัวได้เยอะขึ้นน้ำหนึ่งแนะนำเลยนะ488แนะนำเลยบอกเลยว่าดีมากๆจริงๆนะคะ boosting สภาพจิตใจละกลับมายิ้มเริงร่าได้เหมือนเดิมก็มาแนะนำตัวนี้ค่ะ ความสุขเล็กๆของน้ำหนึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าน้ำหนึ่งเป็นคนที่ขอแค่ได้มีเวลาและอ่านหนังสือที่ตัวเองชอบวันนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งที่น้ำหนึ่งอ่านแล้วดีมากๆคนสมัยนี้มันเป็นเขาเรียกว่าความเร่งรีบเนาะใช้ชีวิตเร่งรีบจะมาแบบนั่งอารัมภบทเยอะเล่มนี้ตอบโจทย์น้ำหนึ่งมากนะคะเปลี่ยนตัวเองใหม่ภายใน5นาทีมันดีกับคนสมัยนี้คนสมัยนี้ไม่อยากที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะให้มาค่อยๆปรับทีละสเต็ปเป็นชั่วโมงไม่ได้ เล่มนี้สอนให้เรานะคะสามารถที่จะดึงสติตัวเองแล้วก็ มันเขาจะมีวิธีการผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่า เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะเล่าที่มาที่ไปก่อน มันเกิดจากที่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ขี้เกียจมากเป็นคนที่ขี้เกียจมากจริงๆแล้วก็เขาก็ค้นหาวิธีการว่าเฮ้ยฉันจะทำอย่างไรดีเพื่อให้ตัวฉันเองรู้สึกดีขึ้นได้ไม่เกิน5นาทีมีวิธีไหนบ้างในนี้จะมีวิธีทั้งหมดนะคะ50วิธีจะมี50วิธีในการทำให้คุณรู้สึกดีหรือบูสต์พลังใจของคุณได้ภายใน5นาทีเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะยกตัวอย่างให้มันดีมากๆคือน้ำหนึ่งจะลองหลับตาแล้วเปิดดูสักหน้าหนึ่งนะคือน้ำหนึ่งจะชอบเงี้ยเวลาอ่านจบแล้วก็จะมาหลับตาแล้วเปิดสักหน้าหนึ่งดูว่าเขามีวิธีทำให้ บูสต์สภาพบูสต์กำลังใจเราขึ้นมาในปุ๊บ นี่นะ นี่เขาบอกอย่างหน้านี้เริ่มทำงานยากหลังจากทำงานง่ายเสร็จไป1ชิ้นข้อคิดของเขาคืออะไรบางทีเราบอกว่าอย่างนี้ ทำงานยากให้เสร็จก่อน แล้วเหลืองานง่ายค่อยทำแต่พอดีเนื้องานยากมัน 80% งานง่าย 20% ใช่ไหมตายตอนงานยากเขาก็เลยบอกว่าหลักการที่ทำให้เราไม่ท้อนะไม่ท้อก็คือว่าในเนื้องานนะคะอาจจะมีงานยากอยู่ ให้เราลองทำงานง่ายๆ สัก1ชิ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีกำลังใจที่จะทำงานยากขึ้นเรื่อยๆนะคะคือ เขาเรียกว่าอันนี้คือวิธีในการสร้างกำลังใจนะอย่างเช่น อาจจะ คือวันนี้มีงานบ้านหลายอย่างกวาดบ้านเช็ดบ้านถูบ้านนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายใช่ไหม สิ่งที่คุณไม่ชอบอาจจะเป็นการล้างจานอาจจะเป็นการเอาผ้าไปซัก อาจจะเป็นการกวาดห้องเก็บห้องทั้งหมด แต่ว่ามันมีอันหนึ่งที่เราชอบมากก็คือการเก็บโต๊ะเครื่องแป้ง นะคะเราก็ลองเริ่มจากการทำงานง่ายๆคือเก็บโต๊ะเครื่องแป้งก่อนเสร็จแล้วเราก็จะแฮปปี้มีความสุขแล้วเราก็ทำงานที่มันซับซ้อนขึ้นนั่นเองหรือวันนี้ถ้าเราเป็นคนที่ทำธุรกิจใช่ไหมคะงานยากมันมีอยู่แล้วแหละในชีวิตเยอะแยะมากมายเราอาจจะลองทำงานง่ายๆอย่างเช่น ทำให้ใครสักคนยิ้มขึ้นยิ้มได้ครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวลองอีกหน้าหนึ่งที่มันง่ายๆคือวิธีการในการจัดการความทุกข์ความขี้เกียจของเขาอะนะคะมีหลายวิธีมากนะคะมีหลายวิธีมากอย่างเช่นนี่ เขาว่าอย่างนี้ เล่มนี้นะคะ เขาบอกว่าแค่ถ้าหากว่าวันนี้เรารู้สึกแย่นะคะคุณแค่บทที่24บทที่24ถ้าวันนี้เรารู้สึกแย่ลองแหงนมองท้องฟ้าดูดวงดาวสิ สัก5นาทีแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้น นะคะแต่ว่าทำไมรู้ไหมมันดีอย่างคือบางคนว่าแหงนมองท้องฟ้ามันจะไปรู้สึกดีได้ไงร่างกายจะไปแบบรู้สึกดียังไงใจฉันแบกความทุกข์มาเต็มเลยเขาบอกว่าอย่างนี้เวลาที่พอเราโตเป็นผู้ใหญ่ เราก็แหงนมองท้องฟ้าน้อยลง เพราะเราต้องพยายามอย่างสุดความสามารถกับสิ่งรอบตัว จนไม่มีเวลาเหลือหรือเปล่า ยิ่งเราอยู่ในเมืองก็ยิ่งมองไม่ค่อยเห็นดวงดาว ถ้าจะใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างฉันว่าอยู่ในเมืองมันก็สามารถมองเห็นดวงดาวได้นะ ถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่ามันล้า ลองแหงนมองท้องฟ้าตอนกลางคืนสัก5 นาทีกันดูดีกว่า สิ่งที่เราเผชิญอยู่เล็กๆอาจจะดูเล็กสิ่งที่เราเผชิญอยู่ที่ดูยิ่งใหญ่อาจจะดูเล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับดวงดาวเป็นพันล้านดวงในจักรวาล ยิ่งถ้าเราเทียบอายุของดวงดาว กับชีวิตของเรา สวัสดีค่ะพี่สุขุมพันธ์สุขาพันธ์ อ๋อสุ ตัว S หมดเลยพอดีน้ำหนึ่งสายตาสั้นนะคะสวัสดีทุกท่านคนนะสุ สิโรรัตน์นะคะสุขะ นี่อะไร
โอ้
อ่านไม่ออก สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะคะเขาบอกว่า เมื่อปัญหาของเราตัวเอาอะไร
ปากกา
ปากกาเหรอ
ยัง
มีไหม
โมโน
เดี๋ยวนะเอาปากกาให้จบไป นี่เหรอ
อืม
นี่ติดไหม
ไม่รู้ต้องยื่นให้เหมือนกัน
ในกระเป๋าก็มีไหม เขาบอกว่าอย่างนี้มาต่อนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้ วันนี้ปัญหาที่เราเผชิญอยู่สำหรับตัวเราแล้วอาจจะดูยิ่งใหญ่มาก แต่ถ้าลองเทียบปัญหาในชีวิตเรากับชีวิตเราเนี่ยเทียบกับอายุของดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ชีวิตเราเป็นแค่เพียงชั่วพริบตาของอายุดวงดาวเท่านั้น พอคิดได้แบบนี้เราก็จะรู้สึกอยากให้ความสำคัญกับแต่ละวันของชีวิตเรา และอยากรู้สึกพยายามขึ้นอีกครั้งหนึ่งนอกจากนั้นการแหงนมองดูท้องฟ้านะคะยังช่วยคลายตึงความตึงของกล้ามเนื้อคอเราด้วยมันเป็นหลักการทางจิตวิทยา สุขุมานอ๋อพี่ซาร่านะคะแล้วก็พี่จิน่าโอ้ สวัสดีค่ะพี่ปกติจะแบบเรียกกันแต่ชื่อเล่นเนาะพี่ซินด้านะคะแล้วก็พี่ซาร่านะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้การแหงนมองดูดวงดาวนะคะมันยังช่วยผ่อนคลายความตึงของกล้ามเนื้อหลังและคอเราได้นะคะเมื่อยืดกล้ามเนื้อนะคะแหงนมองท้องฟ้านะคะยืดกล้ามเนื้อเราจะคลายตัวร่างกายเราสบายจิตใจเราสบายความสุขเล็กๆเกิดขึ้นได้ภายใน5 นาที นี่เห็นไหมเล่มนี้ดีไหม เดี๋ยวให้อีกสักข้อหนึ่งให้อีกสักข้อนึงนะคะ เนี่ยความสุขง่ายๆค่ะบางทีเราตื่นมาในเช้าวันหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างเฟลไปหมดเลยไม่เป็นได้ดั่งใจเลยสักอย่างเลย รู้สึกอยู่ในห้องมันอึมครึมมันนั่นนู่นนี่แล้วมันก็จะดึงดูดเรื่องแย่ๆเข้ามาเรื่อยๆใช่อันนี้เขาบอกว่าข้อ26ถ้าเรารู้สึกแย่ตอนที่ตื่นมาลองเปลี่ยนผ้าปูที่นอน กับผ้าเช็ดตัวดูสิ กลิ่นหอมๆของผ้าปูที่นอนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกลิ่นหอมๆของผ้าปูที่นอนใหม่หรือกลิ่นผ้าเช็ดตัวอุ่นๆใหม่ๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขขึ้นความสุขเล็กๆนะคะจะนำพาความสุข ที่มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นแบบเขาเรียกเนี้ยคลิกหนึ่งคลิกเล็กๆเขาเรียกว่าแสง spark เล็กๆในใจเราหลังจากนั้นเราจะอารมณ์ดีขึ้นบางคนนะคะน้ำหนึ่งบอกงี้ว่า ในชีวิตของคนเรานะคะน้ำหนึ่งบอกเลยว่าเราอาจจะมองหาว่าเราจะต้องออกไปสร้างความสุขนั่นนู่นนี่ถึงจะมีความน้ำหนึ่งบอกเลยว่าคุณจะต้องมีความลับติดตัวอย่างหนึ่งนะคะคุณจะต้องมีความลับติดตัวอย่างหนึ่งคืออะไรก็คุณจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่ทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้ขึ้นมาทันที บางคนอาจจะเป็นเพลงเพราะๆนะคะสักเพลงหนึ่งที่เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วคุณจะยิ้มทันทีบางคนอาจจะเป็นรูปของครอบครัวขอให้เป็นสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้และมีความสุขนะคะ รูปครอบครัวก็ขอให้เป็นรูปที่เราทำให้เรายิ้มได้3อาจจะเป็น จี้เป็นแหวน หรือเป็นภาพในมือถือที่เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกหัวเราะทันทียิ้มได้ทันทีขอให้มีมันหนึ่งอย่างเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะวันหนึ่งถ้าคุณรู้สึก lose power อย่างวันนี้เองยายน้ำหนึ่งเข้าโรงพยาบาลเข้า ICU เข้า ICU นะคะเข้า ICU แล้วน้ำหนึ่งได้รับข่าวร้ายเนี่ยตอน 3 ทุ่มแล้วน้ำหนึ่งเฟลตกใจน้ำหนึ่งดาวลงแบบคือทุกอย่าง <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะมาอ่านหนังสือให้ฟังทุกวันนะ <laughs> ทุกคนจะได้หลับสบายนะคะคือทุกอย่างมันเฟลดาวไปหมดเลย แต่ด้วยความที่เรามีน้ำหนึ่งอะค่ะมีรูปหน้าจอกับรูปในโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีเพลงเพลงหนึ่งที่น้ำหนึ่งจะฟังบ่อยมากที่สุดนั่นคือYou Smile ของแกงส้มนะคะแค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายอะไรเงี้ยจะไม่ร้องต่อเพราะเดี๋ยวคนทุกคนอาจจะนอนไม่หลับแต่คุณลองไปดูเพลงนี้นะคุณลองไปดูเพลงนี้ลองไปฟังเพลงนี้หลังจากจบไลฟ์สดนี้นะคุณจะยิ้มได้ขึ้นมาทันทีน้ำหนึ่งใช้เพลงนี้แหละในการใส่ไว้ในโทรศัพท์แล้วเวลาที่น้ำหนึ่ง fail down ที่สุดไม่ว่าจะเจอแล้วน้ำหนึ่งจะเปิดเพลงนี้ขึ้นฟัง แล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นอย่างน้อยเรายิ้มขึ้นได้1นาที1นาทีที่เรายิ้มได้จะดึงดูดอีก 80,000 นาทีที่เราจะยิ้มได้1นาทีที่เรารู้สึกแย่เราจะดึงดูดอีก 80,000 นาทีที่จะรู้สึกแย่ดังนั้นให้ความสำคัญกับแต่ละนาทีนะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะอันนี้ก็คือแบ่งปันกันลองไปหาหนังสือมาอ่านนะคะหนังสือเล่มนี้ดีมาก นะคะ นี่เดี๋ยวให้อีกข้อนึง สำหรับคนที่รู้สึกเฟลดาวจริงๆวันนี้ฉันแย่มากเลยแล้วเป็นหน้าเลข33เลยนะ ลองนับความโชคดีของตัวเองในวันนี้ดูสิ ในขณะที่เดินผ่านร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านในยามวิกาล อยู่ๆป้ายหน้าร้านก็ส่องแสงสว่างขึ้นมาก็ถือว่าเป็นความโชคดีแบบไม่คาดคิดได้ อย่างน้อยต้องมีเรื่องโชคดีเกิดขึ้นวันละ1ครั้ง แต่ถ้าเรามักมองเลยผ่านช่วงเวลานั้นไปเพราะเราไม่ได้นั่งเฝ้ารอให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างนี้ถึงได้เรียกว่าโชคดีมากๆเราไม่ได้รอนั่งเฝ้ารอโชคดีแต่เรามองเห็นทุกขณะว่ามันมีโชคดี เราอาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่เราเปลี่ยนแปลงวิธีคิด ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ อย่างเช่นมีคนหนึ่งเดินอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตอกไข่ออกมาเห็นไหมนับโชคดีเขาบอกแค่ตอกไข่ออกมาแล้วเป็นไข่แฝดก็โชคดีจังเลยหมาเนี่ยตัวนี้ชอบเห่าเสียงดังเนี่ยวันนี้กลับเรียบร้อยโชคดีจังเลยเปิดไปเจอรายการทีวีสนุกโดยบังเอิญโชคดีจังเลยคุณลองนับโชคดีของคุณในแต่ละวันสิ24ชั่วโมงบอกได้เลยว่าคุณโชคดีมากๆโชคดีมากๆนะแค่มีคนยิ้มให้คุณตั้งแต่เช้าจนเย็นก็ถือว่าโชคดีแล้วนะเล่มนี้ไปหาอ่านนะคะเล่มนี้น่าจะยังพอมีอยู่พิมพ์ครั้งที่4ที่5ที่6แล้วแหละนะคะคือหนังสือเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ใน5นาทีนะคะ ก็ดูแลนะคะจิตใจแล้วนะคะก็มาดูแลร่างกายค่ะอย่างที่น้ำหนึ่งบอกว่าน้ำหนึ่งเป็นคนโชคดีมากน้ำหนึ่งบอกตัวเองว่าน้ำหนึ่งถึงแม้จะมีเรื่องอะไรก็ตามน้ำหนึ่งก็เป็นคนโชคดีมากเช่นเดียวกันวันนี้น้ำหนึ่งโชคดีมากที่ได้เจอนี่ค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมคอลลาเจนบายลีเดียของคุณพอนะคะ อันนี้น้ำหนึ่ง test ไปละ2วัน คือบอกได้เลยว่าน้ำหนึ่งเป็นคนที่ไม่ชอบทานพวกอาหารพวกยาเม็ดหรืออะไรที่มาเป็นเม็ดๆถ้าให้กินเป็นเม็ดๆกำๆติดคอกินไม่ได้ทุกวันนี้ป่วยนะยังขอยาหมอแบบเอาเป็นยาน้ำได้ไหมอะไรแต่มันไม่ได้ก็จะต้องเอายาเม็ดเนี่ยกินน้ำแล้วยาเม็ดพอนางน้ำหนึ่งเองค่ะกับยาเม็ดอาจจะไม่ถูกโรคกันเท่าไหร่น้ำหนึ่งชอบอย่างหนึ่งตรงนี้ที่บูมคอลลาเจน เป็นแบบสารสกัดเข้มข้นเป็นแบบผงนะคะอันนี้มีถึงสารสกัดเข้มข้นถึง36ชนิด1ซองเนี่ยนะคะ1ซองเนี่ยคุณรู้ไหม1ซองเนี่ยมีคุณสมบัติหรือมีประสิทธิภาพเท่ากับการกินอาหารเสริมถึง20เม็ด โดสสูงขนาดนี้นะคะทำให้ร่างกายเราสามารถนำเอาสารอาหารที่อยู่ในบูมเนี่ยค่ะไปดูแลไป boosting ร่างกายเราได้อย่างดีแล้วเป็นชนิดที่สารสกัดแบบเกรดพรีเมียมคือร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้เลยนั่นเอง บูมคอลลาเจน1กล่องนะคะ1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด14ซองนะคะ1กล่อง14ซองทานได้14วันแล้วดีมากๆเลยอ่ะ เปิดกล่องมาแล้วโชคดีเลยคืออะไรรู้ไหมเปิดกล่องมาแล้วนอกจากได้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆแล้ว ลูกค้านะคะคุณลูกค้าสามารถสแกน QR code ตัวนี้ด้วยแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ลุ้นรับทองคำอีกนะคะจนถึงสิ้นปีนี้นะทุกกล่องสามารถลุ้นรับรางวัลได้นะคะเห็นไหมโชคเปิดกล่องมาก็โชคดีละเห็นไหมนะคะเดี๋ยววันนี้น้ำหนึ่งจะมา boosting ร่างกายน้ำหนึ่งด้วยบูมนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมเพราะอะไรรู้ไหมน้ำหนึ่งเองอายุก็เลข3แล้วแหละนะคะผิวพรรณโรยราเจอแสงแดดแสง UV ทุกวัน ถึงแม้ไม่ได้ออกแดดนะก็เจอพวกเขาเรียกว่าอะไรแสง UV จากหลอดไฟแล้วก็แสง blue light นะคะจากสมาร์ทโฟนแล้วก็ คอมพิวเตอร์ดังนั้นวันนี้เราต้องซ่อมแซมผิวแล้วก็เขาเรียกว่าสร้างเสริมสุขภาพร่างกายภายในจริงๆน้ำหนึ่งอ่ะ ชอบบูมตรงที่ว่าเขาดูแลร่างกายเราองค์รวมสารสกัด36ชนิดที่อยู่ในนี้นอกจากคอลลาเจนแล้วยังมีนะคะสารสกัดจากธรรมชาติหลายๆตัวที่ดูแลทั้งผิวนะคะผมนะคะแล้วก็เล็บของเราไม่ให้เปราะง่ายด้วยแล้วก็คอลลาเจนเนี่ยมันไม่ได้แค่ผิวนะได้ในเรื่องของไขข้อของเราด้วยนะคะได้ในเรื่องของไขข้อด้วยน้ำหนึ่งอยากทานแล้วอยากดูว่าไขข้อพวกแบบน้ำหนึ่งเป็นคนที่แบบไขข้อมันลั่นก็แก๊กก็แก๊กอะเดี๋ยวลองดูว่าผ่านไปสักเดือนหนึ่งเขาจะช่วยทำให้พวกไขข้อเนี่ยมันดีขึ้นหรือเปล่าเพราะคอลลาเจนมันเป็นเหมือนกับตัวที่ช่วยในการแบบเขาเรียกว่าดะอันนี้ดื่มบูมดีต่อใจแล้วยังได้ลุ้นโชคดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้น้ำหนึ่งมาทานให้ดูดื่มบูมตอนไหนได้บ้างสามารถดื่มได้ทั้งตอนท้องว่างตอนเช้าได้ทั้งวันนะคะได้ทั้งวันหรือคุณจะดื่มบูมเพื่อ boosting ร่างกายและจิตใจก่อนนอนก็ได้เพราะถ้าเราได้รับสารอาหารดีๆก่อนนอนใช่ไหมร่างกายเราก็จะนำเอาไปซ่อมแซมร่างกายตื่นมาแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นรู้สึกดีนะคะเดี๋ยวนะ ทานอย่างไรนะคะ บูมคอลลาเจนนะคะบูมคอลลาเจนเนี่ย ทานก็ชงกับน้ำเย็นหรือน้ำเปล่าก็ได้นะคะ150 ml ก็ประมาณ1แก้วประมาณนี้แหละนะคะไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวรสชาติจะไม่ได้รสชาติของเขานะคะน้ำ1แก้ว เวลาจะทานบูมทีไรแล้วรู้สึกมีความสุขอ่ะมันแบบว่าเหมือนเรากำลังให้รางวัลเหมือนเรากำลังให้ของขวัญตัวเองอ่ะจริงๆนะ และสวยมากเลยซองสวยมากนะ หนึ่ง อย่างที่หนึ่งบอกที่ชนะใจน้ำหนึ่งคือ1ซองเท่ากับเราทานวิตามินและอาหารเสริมและคอลลาเจนถึง20เม็ดนะคะสวยครบจบใน1ซองใช่ค่ะ มาดูกันนะคะ นี่คือสำหรับน้ำหนึ่งไม่ใช่การทานอาหารเสริมแต่นี่คือการให้รางวัลตัวเองในทุกๆวันนะคะให้รางวัลตัวเองในทุกๆวันเป็น อาหารเสริมดีๆสักตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นจิตใจของเราดีขึ้นนั่นเองนะคะร่างกายและจิตใจมันต้อง balance กันนะคะจิตใจที่ดีก็จะอยู่ในร่างกายที่ดีร่างกายที่ดีก็จะเป็นที่อยู่สำหรับจิตใจที่ดีเช่นเดียวกันนี่สีสวยไหม สีสวยไหมแล้วก็จะบอกว่าเข้มข้นมาก หอมมากหอมคล้ายๆกับ passion fruit อะ passion fruit คือเป็นกลิ่นหอมที่เป็นธรรมชาติมากนะคะโจ้ลองชิมดูไหม ใช่ไหม <laughs> โชว์อิ่มข้าวอยู่นะคะ จริงๆแล้วก็ช่วยให้ในเรื่องของความเขาเรียกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่แบบเจอแดดมาเยอะๆนะคะ เจอแดดเจอแสงมาเยอะๆนะคะ แล้วก็มีสิว ตัวนี้เขาจะมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการสมานผิว <laughs> ช่วยสมานผิวนะคะ แล้วก็ทำให้สิวลดลงนะคะ <laughs> ไอ้บ้าก็จะอ้วแอะทำไมล่ะฮะ
อืม
จะอูจะแอะทำไมจะอ้วกเหรอ
ท้องอืดท้องอืด
นะคะ นี่นะคะ ก็1แก้วนะคะ ใครก็ตามที่เป็นสิวก็สามารถทานตัวเนี้ยเสริมควบคู่มาในการทานอาหาร แล้วก็ดูแลรูปร่าง ดูแลร่างกายในแต่ละวันได้นะคะ อุ๊ยเข้มข้นมากดูดิ ความเข้มข้นอ่ะ นะ หอม passion fruit อ่ะ ถือว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นการกินยา ไม่ได้เป็นการบังคับตัวเอง ไม่ได้เป็นการเร่งรีบให้เรา หรือไม่ได้เป็นการฝืนธรรมชาติ แต่นี่คือการให้รางวัลร่างกายและจิตใจของเราในแต่ละวันนะคะ มาดื่มบูมด้วยกันนะคะ คือต้องค่อยๆละเลียดอ่ะ คือแบบ รสชาตินะคะ แล้วก็กลิ่นหอมอ่ะ เหมือนเราแบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ Gift for my life every day every day นี่นะคะ Gift for my life every day every day แก้วเดียวจบจริงๆนะคะ เข้มข้นมากเพราะว่าทานไป 2-3 วันแล้วรู้สึกว่าผิวเราฟูขึ้นอิ่มน้ำขึ้นเลย ได้ขนาดนั้นแหละคิดดูอ่ะ ให้รางวัลจิตใจแล้วก็ร่างกายในทุกวันนะคะ โอ้ยมีความสุข คือมันดูเอาจากหน้าแล้วกันนะ ดูเอาจากพี่ดูจากใบหน้านะ ว่าฟินแค่ไหนนะ ว่าฟินแค่ไหนนะ นี่นะ แค่นี้ ให้รางวัลร่างกายของเรา ร่างกายเราก็จะรู้สึกดี มีความ คือมันคือสารแห่งความสุขเลย อันเนี้ย ดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกเลยว่ามันคือสารแห่งความสุขที่ทำให้รู้สึกร่างกายเรารู้สึก happy happy ขึ้นแล้วก็ ร่างกายเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้เร็วมาก น้ำหนึ่งรู้สึกเลย ตั้งแต่ทานอาหารเสริมมาหลายตัวยังไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลยนะ ยังไม่เคยรู้สึกร่างกาย ตอบสนองเร็วขนาดนี้ เมื่อก่อนจะต้อง overdose น้ำหนึ่งกินอาหารเสริมมาหลายตัวต้อง overdose 2ซองบ้าง 3ซองบ้างถึงจะรู้สึกว่า มันดูดซึมหรือมันแบบมีเอฟเฟกต์กับร่างกายแต่อันเนี้ย กิน1ซอง เช้าขึ้นมารู้สึกผิวฉ่ำน้ำ คือหมายถึงว่าร่างกายเรามันเอาไปซ่อมแซม แสดงว่า1แก้วเนี่ยนะคะ ร่างกายเราทำหน้าได้ฟิน ขอบคุณค่ะ เนี่ย capture ได้นะ capture ได้ <laughs> capture ไว้ capture ไว้
เออ
นะคะ นะคะ <coughs> จะพูดแล้วก็กินด้วยนะคะก็มีความสุขนะคะให้ความสุขเขาเรียกว่าเติมจิตใจกับร่างกายมันต้อง balance กันถ้าวันนี้ร่างกายเราสุขภาพดีใช่ไหมเราส่องกระจกแล้วเราเห็นตัวเองอยู่ในสังขารที่มันพอดีสมเหตุสมผลจิตใจเราก็ดีนั่นเองนะคะงั้นวันนี้ส่งท้ายเข้านอนทุกๆคนนะคะด้วย เปิดหนังสือนี่ดีกว่าเดี๋ยวจะอวยพรทุกคนหรือว่ามีข้อคิดดีๆส่งท้ายก่อนนอนนะคะสักอันหนึ่งนะ ปึ๊บ เดี๋ยวดู นี่อันนี้ชอบสุดนะคะ ชอบที่สุดอันนี้จะเป็น คำขวัญเป็น พันธสัญญาของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่า only alive life for other is alive เอาใหม่นะ only alive life for other is alive who why or what why ชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นเท่านั้นถึงจะเป็นชีวิตที่คุ้มค่า นะคะ ชีวิตสมดุลได้ด้วยการให้ นะคะฝากไว้สำหรับข้อคิดดีๆนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนพรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันที่มีความสุขและมานับโชคดีกันพรุ่งนี้เรามี mission กันมานับโชคดีกันทั้งวันกันเลยดีกว่าก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับบูมคอลลาเจนนะคะ1กล่องนะคะ590 บาทนะคะสำหรับราคาปลีกมี14ซองสามารถทานได้14วันนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะพิเศษมากๆโปรโมชั่นนะคะ เปิดบิลสำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะซื้อไว้ไปทาน ต่อเนื่อง1 ถึง 2 ถึง 3 เดือนขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะโปรพิเศษมากค่ะตอนนี้นะคะซื้อ5กล่องแถม1กล่องค่ะซื้อ5กล่องแถม1กล่องแถมสามารถที่จะเปิดบิลนะคะใครถ้าสนใจนะคะอยากเป็นตัวแทนซื้อ5กล่องแถม1กล่องได้กำไรแล้วยังไม่พอยังสามารถทำตลาดนะคะบูมคอลลาเจนนอกจากนั้นส่วนใครก็ฝันดีนะคะฝันดีค่ะทุกคนสวัสดีฝันดีทุกคนนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากจะสนใจอยากเป็นตัวแทนทำยังไงพี่น้ำหนึ่งทำยังไงน้องน้ำหนึ่งทำยังไงคุณลูกคะทำยังไงคะ ทักแชทน้ำหนึ่งเข้ามาได้เลยมาสอบถามกันก่อนนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจแบบ มีความสุขแบบนี้นะคะวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปพร้อมกับเป็ดน้อยที่มีป๊อปคอร์นอยู่ <laughs> บ๊ายบาย